จงสร้างตัวตนที่คุณจะภูมิใจ ผมกองทัพ และนี่คือพอดแคสต์ที่จะทำให้คุณเป็นผู้คนที่แข็งแกร่ง ทุกคนอยากมีอิสระ แต่ว่าไม่ใช่ทุกคนที่เข้าใจว่า อิสระไม่ได้มาจากความง่าย อิสระไม่ได้มาจากการทำตามหัวใจของตัวเอง แต่มันมาจากระเบียบวินัย วินัยที่จะตื่น วินัยที่จะทำ วินัยที่จะลุยต่อไปแม้ในวันที่ไม่อยากทำ เพราะสุดท้ายแล้ว วินัยคืออิสรภาพครับ วันนี้เราอยู่กับหนังสือ Discipline Equal Freedom จากคุณ Jocko Willink ครับ หัวข้อที่ 1 การสร้างวินัยในชีวิตประจำวัน ในหนังสือเล่มนี้นะครับ ในหัวข้อของการสร้างวินัยในชีวิตประจำวัน เป็นส่วนสำคัญที่คุณจ็อกโก้เน้นย้ำว่า การมีวินัยไม่ใช่แค่การควบคุมตัวเอง แต่เป็นพื้นฐานที่ทำให้ชีวิตคุณสามารถประสบความสำเร็จได้อย่างยั่งยืน หนังสือเล่มนี้มีแนวทางการสร้างวินัยที่ครอบคลุมหลายด้านที่สำคัญในชีวิตประจำวัน ซึ่งในแต่ละส่วนจะช่วยในการเสริมสร้างความแข็งแกร่งทั้งทางร่างกายและก็จิตใจครับ ยกตัวอย่างเช่น การตื่นนอนให้เร็วครับ ความสำคัญของการตื่นนอนให้เร็วเนี่ย การตื่นแต่เช้าจะทำให้คุณเป็นคนที่เริ่มต้นวันใหม่ได้อย่างมีพลัง และสร้างความรู้สึกถึงการควบคุมชีวิตตัวเองครับ คำแนะนำจากคุณจ็อกโก้เขาแนะนำว่าให้เรานะครับตื่นตั้งแต่ตีสี่ครึ่งหรือว่าตีห้าครับ เพื่อเริ่มต้นวันให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ โดยที่ยังคงให้เวลากับตัวเองในการเตรียมตัว และก็ตั้งใจทำสิ่งต่างๆก่อนที่คนอื่นจะเริ่มต้นวันครับ ผลลัพธ์ก็คือการตื่นเร็วไม่เพียงแต่ทำให้คุณนะครับ ได้เวลาทำสิ่งที่สำคัญก่อน แต่ยังช่วยสร้างความรู้สึกว่าคุณมีเวลาในมือ ทำให้สามารถจัดการสิ่งต่างๆได้ดีขึ้นครับในแต่ละวัน ต่อมาครับ การฝึกฝนร่างกาย หรือว่าการออกกำลังกายนั่นเองครับ ในหนังสือนะครับ คุณจ็อกโก้ก็ได้ย้ำถึงความสำคัญของการออกกำลังกายทุกวันครับ การมีร่างกายที่แข็งแรง จะช่วยให้เพิ่มความสามารถในการทำงานและก็การรับมือกับความเครียดได้ คำแนะนำจากเขาครับ เขาแนะนำให้เราเนี่ยออกกำลังกายหลายรูปแบบ เช่น การยกน้ำหนัก การวิ่ง การทำ cardio หรือว่าการฝึกฝนแบบ High Intensity Interval Training ครับ เพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งทางร่างกายและจิตใจ ผลลัพธ์ก็คือการออกกำลังกายที่สม่ำเสมอ ไม่เพียงแต่ทำให้คุณมีร่างกายที่แข็งแรงครับ แต่ยังทำให้คุณมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น และสามารถจัดการกับความเครียดได้ดียิ่งขึ้นครับ ต่อมาครับ การกินอาหารอย่างมีระเบียบ การควบคุมอาหารครับ คุณจ็อกโก้นะครับ เชื่อว่าอาหารเป็นสิ่งสำคัญในการรักษาร่างกายให้แข็งแรง และมีจิตใจที่เข้มแข็งครับ คำแนะนำจากคุณจ็อกโก้นะครับ เขาแนะนำให้เราเนี่ยกินอาหารที่มีประโยชน์ และก็หลีกเลี่ยงอาหารที่ไม่ดีต่อร่างกาย เช่นอาหารที่มีน้ำตาลหรือว่าไขมันสูง การเลือกทานโปรตีน ผัก และก็คาร์โบไฮเดรตที่ดีนะครับ เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ ผลลัพธ์ก็คือการควบคุมอาหารจะช่วยให้คุณมีพลังงานตลอดวัน และรักษาสุขภาพให้ดีครับ ซึ่งส่งผลให้คุณสามารถทำงานและก็จัดการชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองครับ ต่อมาครับ การตั้งเป้าหมายแล้วก็การมีความมุ่งมั่นครับ ในส่วนนี้นะครับ คุณจ็อกโก้เน้นว่าการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนและก็มีความมุ่งมั่นที่จะทำให้บรรลุเป้าหมายในชีวิต เป็นสิ่งที่จะช่วยให้คุณนะครับมีทิศทางในการใช้ชีวิตครับ คำแนะนำจากคุณจ็อกโก้ครับ เขาให้คุณนะครับตั้งเป้าหมายระยะสั้นและก็ระยะยาวครับ จากนั้นก็แบ่งออกเป็นขั้นตอนเล็กๆ ที่สามารถทำได้ในแต่ละวัน การทำสิ่งเล็กๆ ให้สำเร็จในทุกวันนะครับ จะช่วยให้คุณสามารถบรรลุเป้าหมายใหญ่ได้ในที่สุดครับ ผลลัพธ์ก็คือการตั้งเป้าหมายและก็การมุ่งมั่นนะครับ จะทำให้คุณมีแรงบันดาลใจในการทำสิ่งต่างๆ และมีความกระตือรือร้นในการทำงาน ต่อมาครับผม การหลีกเลี่ยงและก็การผัดวันประกันพรุ่ง การมีความรับผิดชอบต่อสิ่งที่ทำ การฝึกฝนวินัยคือการทำสิ่งที่ต้องทำให้เสร็จตรงเวลา และหลีกเลี่ยงการผัดวันประกันพรุ่งครับ คำแนะนำครับ เมื่อคุณตั้งเป้าหมายหรือต้องทำงานอะไรบางอย่าง ควรทำมันทันที อย่ารอช้า เพราะการรอจะทำให้คุณสูญเสียโอกาสและก็พลังงานครับ ผลลัพธ์ก็คือการทำสิ่งที่ต้องทำให้เสร็จในทันทีนะครับ จะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกภูมิใจในตัวเอง และสามารถจัดการกับชีวิตได้ดียิ่งขึ้นครับ ข้อสุดท้ายจากหัวข้อนี้ครับ การฝึกฝนจิตใจและก็การควบคุมอารมณ์ครับ ในส่วนนี้นะครับ คุณจ็อกโก้กล่าวว่าจิตใจของคุณต้องมีการฝึกฝนไม่แพ้กับร่างกาย และการควบคุมอารมณ์เป็นสิ่งที่สำคัญในการเอาชนะอุปสรรคต่างๆครับ เขาแนะนำให้เรานะครับฝึกจิตใจในการรับมือกับความเครียดและก็อารมณ์ที่ไม่ดี เช่น ความโกรธ ความกลัว หรือว่าความวิตกกังวลครับ โดยการฝึกฝนให้มีความสุขุมรอบคอบ และก็คิดอย่างมีเหตุผล ผลลัพธ์ก็คือการฝึกฝนจิตใจนะครับ จะทำให้คุณสามารถรักษาความสงบในสถานการณ์ที่ท้าทาย และสามารถตัดสินใจได้ดียิ่งขึ้นครับ สรุปบทเรียนจากหัวข้อการสร้างวินัยในชีวิตประจำวันนะครับ คือการที่เราเนี่ยมีวินัยในทุกด้านของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นด้านของการตื่นเช้า การออกกำลังกาย การควบคุมอาหาร การตั้งเป้าหมาย การทำงานทันที และการฝึกจิตใจให้เข้มแข็ง ทุกสิ่งนี้เป็นส่วนที่จะทำให้คุณเนี่ยบรรลุความสำเร็จและมีชีวิตที่เต็มไปด้วยความเสรีภาพที่เกิดจากวินัยที่คุณสร้างขึ้นครับ หัวข้อต่อมาครับ การเอาชนะอุปสรรค overcoming obstacles ในหัวข้อนี้นะครับเป็นหนึ่งในแนวคิดหลักที่คุณ Jocko นะครับเขานำเสนอเพื่อช่วยให้ผู้อ่านสามารถเผชิญแล้วก็เอาชนะอุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตได้ ด้วยการมีวินัยและก็จิตใจที่แข็งแกร่งครับ หนังสือเล่มนี้แนะนำวิธีการที่สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อเอาชนะอุปสรรคและความท้าทายที่เกิดขึ้น ซึ่งประกอบด้วยหลายแนวทางดังนี้ ข้อที่ 1 ครับ การยอมรับความจริง Embrace the reality คุณ Jocko นะครับกล่าวถึงการยอมรับความจริงที่ว่าอุปสรรคและความยากลำบากคือส่วนหนึ่งของชีวิต การไม่หลีกหนีจากมันเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้เราสามารถรับมือกับปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ เขาแนะนำให้คุณยอมรับความท้าทายที่เกิดขึ้น แทนที่จะพยายามหลีกเลี่ยงมัน หรือมองว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ยุติธรรม การยอมรับว่ามันคือสิ่งที่ต้องเผชิญ จะทำให้คุณนะครับมีสติและสามารถหาทางออกได้ เมื่อคุณยอมรับความจริงได้ คุณจะมีจิตใจที่สงบขึ้นและสามารถหาวิธีจัดการกับสถานการณ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ข้อต่อมาครับ การแยกแยะและจัดลำดับความสำคัญ เมื่อเผชิญกับอุปสรรคหรือปัญหาหลาย ๆ อย่างในเวลาเดียวกัน การแยกแยะและจัดลำดับความสำคัญเป็นสิ่งที่สำคัญมากครับ คุณ Jocko นะครับแนะนำให้เราเนี่ยเริ่มต้นด้วยการตั้งสติ และแยกแยะว่าอะไรคือปัญหาที่สำคัญที่สุด และต้องได้รับการแก้ไขก่อน การจัดลำดับความสำคัญจะช่วยให้คุณไม่รู้สึกท่วมท้น และสามารถรับมือกับปัญหาทีละขั้นตอนได้ครับ การแยกแยะและจัดลำดับความสำคัญ ช่วยให้คุณไม่เสียเวลาและพลังงานไปกับสิ่งที่ไม่สำคัญทำให้คุณสามารถโฟกัสไปกับการที่เราเนี่ยแก้ปัญหาที่สำคัญจริงๆครับ ข้อต่อมาครับ การไม่ยอมแพ้ never quit ครับ แนวคิดสำคัญที่คุณ Jocko เน้นคือ การไม่ยอมแพ้ในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าคุณจะเผชิญกับปัญหาหรือว่าความล้มเหลวอย่างไรครับ เขาบอกว่าแม้เมื่อคุณรู้สึกเหนื่อยล้า ท้อแท้ หรือไม่สามารถทำได้ในขณะนั้น สิ่งที่ต้องทำคือก้าวไปข้างหน้าและทำงานอย่างต่อเนื่อง แม้ว่าจะช้า แต่การไม่หยุดคือกุญแจสำคัญครับ การไม่ยอมแพ้ทำให้คุณสามารถบรรลุเป้าหมายในที่สุด การฝ่าฟันผ่านความล้มเหลวและความยากลำบาก จะทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้นครับ หัวข้อต่อมาครับ การใช้ความเจ็บปวดเป็นแรงผลักดัน ความเจ็บปวดไม่ว่าจะเป็นทางร่างกายหรือจิตใจ เป็นสิ่งที่นักรบทุกคนต้องเผชิญ แต่มันสามารถเป็นเครื่องมือในการเติบโตได้ คุณจ็อกโก้เชื่อว่าความเจ็บปวดไม่ใช่สิ่งที่ต้องหลีกเลี่ยง แต่ควรใช้มันเป็นเครื่องมือในการพัฒนาตัวเอง เขาแนะนำให้ใช้ความเจ็บปวดทั้งทางร่างกายและจิตใจ เป็นสัญญาณให้เรารู้ว่าเรากำลังท้าทายกับตัวเองครับ ความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นในระหว่างการฝึกหรือการทำงาน จะทำให้คุณเรียนรู้จากประสบการณ์ และทำให้คุณนะครับแข็งแกร่งขึ้นในอนาคต หัวข้อต่อมาครับ การใช้ความสงบในการตัดสินใจ เมื่อเผชิญกับอุปสรรค เรามักจะรู้สึกเครียดหรือว่าวิตกกังวล แต่สิ่งที่คุณจ็อกโก้เน้นคือการรักษาความสงบในใจครับ เขาแนะนำให้ในทุกสถานการณ์นะครับ ที่มันท้าทายเนี่ยให้หยุดสักครู่เพื่อคิดและวางแผน แทนที่จะตัดสินใจในอารมณ์ที่ร้อนรน ความสามารถในการคิดอย่างมีเหตุผลภายใต้ความกดดัน คือสิ่งที่จะช่วยให้คุณนะครับผ่านอุปสรรคไปได้ การมีจิตใจที่สงบจะทำให้คุณสามารถคิดและตัดสินใจได้ดียิ่งขึ้นครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำงานหรือว่าการแก้ไขปัญหาต่างๆครับ การมองปัญหาเป็นโอกาสครับ หัวข้อต่อมา ในทุกๆปัญหานะครับ มักจะมีโอกาสซ่อนอยู่ ที่สำคัญคือการมองมันในแง่บวก และใช้มันเพื่อพัฒนาตัวเองครับ เขาแนะนำให้เปลี่ยนทัศนคติในการมองปัญหาจากสิ่งที่เป็นภาระให้เป็นโอกาสในการเรียนรู้ครับ และเติบโตจากมัน ทุกอุปสรรคคือโอกาสที่จะช่วยให้คุณได้พัฒนาทักษะใหม่ๆ หรือหาทางเลือกที่ดีกว่า การมองปัญหาเป็นโอกาสจะช่วยคุณมีกำลังใจและก็ผลักดันในการก้าวต่อไปได้ เมื่อคุณมองอุปสรรคเป็นโอกาส คุณจะพร้อมที่จะเรียนรู้และเติบโตจากสถานการณ์นั้นๆครับ หัวข้อต่อมา การทำสิ่งที่ยาก do the hard things ครับ คุณโจโก้เชื่อว่าการทำสิ่งที่มันยาก คือการสร้างความแข็งแกร่งทั้งทางร่างกายและก็จิตใจ โดยการท้าทายตัวเองให้เผชิญกับสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อน เขาบอกว่าให้ตั้งเป้าหมายที่ยากและทำสิ่งที่ท้าทายทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นการฝึกฝน การออกกำลังกายที่หนัก การเรียนรู้สิ่งที่ใหม่ครับ หรือว่าการทำงานที่มีความซับซ้อน การทำสิ่งที่ยากจะทำให้คุณไม่เคยพอใจกับสิ่งที่มันง่ายๆ และจะช่วยให้คุณเติบโตในทุกๆด้านครับ บทสรุปนะครับ การเอาชนะอุปสรรค หรือว่า overcoming obstacle ในบทนี้นะครับ คุณ Jocko เน้นย้ำว่าอุปสรรคเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้เสมอในชีวิตครับ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการไม่ยอมแพ้ การใช้ความเจ็บปวดและก็ความท้าทายเป็นเครื่องมือในการพัฒนาตัวเอง และการมองปัญหาเป็นโอกาสในการเติบโต การรักษาความสงบและการคิดอย่างมีเหตุผลในยามที่เราเนี่ยมีความเครียด จะช่วยให้คุณนะครับสามารถเอาชนะอุปสรรคได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองครับ หัวข้อสุดท้ายครับ การรักษาความเสรีภาพ freedom ครับ ในหัวข้อนี้นะครับจะเน้นการเชื่อมโยงระหว่างการมีระเบียบวินัย และการได้เสรีภาพในการใช้ชีวิต โดยมีแนวคิดสำคัญว่า การมีวินัยช่วยคุณมีเสรีภาพ กล่าวคือการมีวินัยในทุกด้านของชีวิต จะทำให้คุณสามารถควบคุมตัวเองได้ และได้รับผลลัพธ์ที่เป็นบวกครับ ซึ่งก็คือเสรีภาพในการใช้ชีวิตอย่างที่เราต้องการ โดยไม่ถูกจำกัดจากปัจจัยภายนอก หรือความไม่มั่นคงในใจของตัวเอง ตัวอย่างที่1ครับ เสรีภาพจากความยุ่งเหยิงและความเครียดครับ หนึ่งในสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกไม่เสรีภาพในชีวิต ก็คือความยุ่งเหยิงและความเครียดที่เกิดขึ้นจากการขาดการควบคุมชีวิต คุณ Jocko แนะนำให้คุณสร้างระเบียบในชีวิต โดยการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนและจัดลำดับความสำคัญให้ดี การทำเช่นนี้จะช่วยให้คุณสามารถหลีกเลี่ยงความเครียดและก็ความสับสนได้ ซึ่งมันจะทำให้คุณมีความเสรีในการตัดสินใจและก็ทำสิ่งต่างๆ เมื่อชีวิตของคุณมีระเบียบและคุณสามารถควบคุมสิ่งต่างๆได้ จะทำให้คุณไม่ต้องวิตกกังวลและสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีเสรีภาพครับ ต่อมาครับ เสรีภาพจากความขี้เกียจและความผัดวันประกันพรุ่งครับ ความขี้เกียจและการผัดวันประกันพรุ่ง เป็นอุปสรรคใหญ่ที่ทำให้ชีวิตของคุณไม่เสรี เพราะมันทำให้คุณไม่สามารถทำสิ่งที่คุณต้องการได้ คุณ Jocko เชื่อว่าการมีวินัยช่วยให้คุณสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยไม่ต้องเสียเวลาไปกับการหลีกเลี่ยงหรือว่าการผัดวันประกันพรุ่ง การลงมือทำทันทีและอย่างมีวินัย จะช่วยให้คุณมีความสามารถในการทำสิ่งที่ต้องการได้ การทำสิ่งต่างๆอย่างรวดเร็วและตรงไปตรงมา จะช่วยให้คุณไม่รู้สึกถูกจำกัดจากความขี้เกียจและการผัดวันประกันพรุ่ง คุณจะสามารถควบคุมชีวิตได้ดีขึ้นและมีเสรีภาพมากขึ้นในระยะยาวครับ ตัวอย่างต่อมาครับ การสร้างเสรีภาพในเรื่องของเวลา คุณจ็อกโก้มองว่าเวลาเป็นทรัพยากรที่สำคัญที่สุดในชีวิตครับ หากคุณสามารถบริหารเวลาได้ดี คุณจะมีเสรีภาพในการใช้ชีวิตตามที่คุณต้องการครับ เขาแนะนำให้คุณใช้เวลาอย่างมีคุ้มค่า โดยการจัดระเบียบตารางเวลาอย่างมีระเบียบวินัย และให้ความสำคัญกับกิจกรรมที่ช่วยพัฒนาตัวเอง เช่น การออกกำลังกาย การทำงาน หรือการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ การใช้เวลาอย่างมีคุณค่า จะช่วยให้คุณสามารถหลีกเลี่ยงการเสียเวลาไปกับสิ่งที่ไม่สำคัญได้ การใช้เวลาอย่างมีประสิทธิภาพ จะทำให้คุณสามารถทำสิ่งต่างๆ ที่ต้องการได้ในแต่ละวัน คุณจะรู้สึกว่ามีเวลามากขึ้นในการทำสิ่งที่สำคัญและสร้างเสรีภาพในชีวิตครับ ตัวอย่างต่อมาครับ เสรีภาพจากการควบคุมอารมณ์และความเครียด เมื่อคุณไม่สามารถควบคุมอารมณ์และความเครียดได้ มันจะทำให้คุณรู้สึกไม่เสรีในชีวิต และอาจทำให้การตัดสินใจของคุณผิดพลาดครับ คุณจ็อกโก้แนะนำให้คุณเนี่ยฝึกควบคุมอารมณ์และการตอบสนองต่อความเครียด การรับมือกับสถานการณ์ที่ยากลำบากด้วยความสงบและสติ จะทำให้คุณสามารถรับมือกับความท้าทายในชีวิตได้ดีขึ้น การควบคุมอารมณ์และความเครียดจะช่วยให้คุณไม่ตกอยู่ภายใต้การควบคุมของอารมณ์ และทำให้คุณสามารถตัดสินใจได้อย่างมีสติ ส่งผลให้คุณมีเสรีภาพในการใช้ชีวิตได้มากขึ้นครับ ตัวอย่างต่อมาครับ เสรีภาพในการทำตามเป้าหมายที่คุณตั้งไว้ การมีวินัยจะช่วยให้คุณสามารถบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ ซึ่งเป็นสิ่งที่นำคุณไปสู่เสรีภาพในชีวิต คุณจ็อกโก้เชื่อว่าการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนและมีแผนการที่ชัดเจน ในการบรรลุเป้าหมายเหล่านั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆครับ เป้าหมายที่ดีควรมีความท้าทาย และคุณต้องมีความมุ่งมั่นที่จะทำให้สำเร็จครับ การทำตามเป้าหมายที่ตั้งไว้จะช่วยให้คุณรู้สึกว่าชีวิตมีทิศทางและคุณสามารถควบคุมสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตได้ทำให้คุณมีเสรีภาพมากขึ้นในการใช้ชีวิต ตัวอย่างต่อมาครับ การสร้างเสรีภาพจากการขึ้นอยู่กับคนอื่น การที่คุณต้องพึ่งพาคนอื่นสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างจะทำให้คุณรู้สึกขาดเสรีภาพ คุณจ็อกโก้เน้นว่าการพึ่งพาตัวเองคือเสรีภาพที่แท้จริง หากคุณสามารถพึ่งพาตัวเองในการตัดสินใจและทำสิ่งต่างๆ จะทำให้คุณมีอิสระในการใช้ชีวิตอย่างแท้จริงครับ การพึ่งพาตัวเองจะช่วยให้คุณรู้สึกมีเสรีภาพในการตัดสินใจและทำสิ่งที่ต้องการได้โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาคนอื่นนั่นเองครับ ตัวอย่างสุดท้ายครับ เสรีภาพในการเลือก choice ครับ การมีอิสระในการเลือกและการตัดสินใจ คือหนึ่งในรูปแบบของเสรีภาพที่สำคัญครับ คุณจอกโก้แนะนำว่าการเลือกทำสิ่งต่างๆด้วยตัวเอง โดยไม่ถูกบังคับหรือจำกัดจากภายนอก คือเสรีภาพที่แท้จริงครับ คุณมีอำนาจในการเลือกทำสิ่งที่ดีหรือไม่ดี และการเลือกอย่างมีสติจะช่วยคุณบรรลุสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิต การมีอิสระในการเลือกจะทำให้คุณรู้สึกควบคุมชีวิตได้ และสามารถใช้ชีวิตตามที่ตัวเองต้องการได้อย่างเต็มที่นั่นเองครับ สรุปหัวข้อนี้นะครับ คุณจ็อกโก้ชี้ให้เห็นว่าวินัยเป็นเครื่องมือที่ช่วยคุณสามารถมีเสรีภาพในหลาย ๆ ด้านของชีวิต ทั้งในเรื่องของการจัดการเวลา การควบคุมอารมณ์ การตั้งเป้าหมาย และการเลือกทำสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวเอง การรักษาวินัยจะช่วยให้คุณสามารถใช้ชีวิตที่มีเสรีภาพตามแบบที่คุณต้องการได้ โดยที่ไม่ถูกจำกัดจากความขี้เกียจ ความเครียด และการพึ่งพาจากคนอื่น เพราะฉะนั้นแล้วอิสระไม่ได้ได้มาง่ายๆครับ มันต้องแลกด้วยวินัย ถ้าอยากได้อิสระที่แท้จริง จงสร้างวินัยให้กับตัวเอง เพราะสุดท้ายแล้ว Discipline equal freedom ครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับหนังสือ Discipline equal freedom เพราะฉะนั้นจงออกไปสร้างตัวตนที่คุณจะภูมิใจ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ Stay hard ครับทุกคน